เป็นและชี้ตาย โอเคแล้วเข้าใจแล้วเนาะ เข้าใจแล้ว
อันงอลงมีความหมายบ่ปูนั่น
ตอนงอก็โอเคไง
อืม
ถ้างั้นเขาจะเรียกโอเคหรอ อันนี้ก็คือชี้เป็นชี้ตาย ยังไม่เข้าใจอีกเนาะยืมแล้ว หาเบาอยากได้ถามตัวตรงไปปะ
ครับ
ยังมาโทรหน้าโทรหลัง ไป ใกล้ที่ได้ให้ไปยกตารางหรอวะ ที่เอาข้อนอกจากคนเนาะบ้านเอาลงตารางมาเว้างานนั่งอยู่นี่มีจากคนเบิ่งกันนับเบิ่งกันนับในใจกันเนาะ
ครับ
คือได้เอาคนลงตาราง อีนั่งกองกอยก็คือได้ลงตาราง
จ้าปู่
อืม
อีนั่งนางน้อยก็ได้ลงตาราง บักเสียเอกบ่ต้องลง
อืม
ก็ได้อีก อีนางกองกอยได้ลงแล้ว อีนางนางน้อยได้ลงแล้วอีนางแตงโมบ่ได้ลงมาหาเฮงกับว่าได้ลง อีนางนกเปียกกับว่าได้ลง
ให้ลงน้ำแม่เปียงปู
บ่ได้ลง
โอ้ย
ดีแล้วรวย แต่ว่าได้ลง
อืม
ไปลงหน่อยคนแต่น้อปูเอ้ย
รา พารวยกับว่าได้ลง
อืม
ฝนพารวยกับว่าได้ลง อีนางนาคใหญ่ก็ไม่ได้ลง อีนางนัชชาพาโชคได้ลง
อืม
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 ได้ลงถามคน
อืม
ได้ลงถามคน จงไว้จักคนพออยู่ข้างบนแล้วกัน ลงถาม ดูทั้งนี้ ดูทั้งนี้เอาไม่ทีเลย ลงถามดูทั้งนี้ที
อืม
ถามทีนะ
สาธุ
ไม่แค่นั้น ไม่แค่นั้นเอง โปรดพิจารณาด้วย ไม่อีกเท่านี้อีหลีละ สำหรับมือนี้ละ สำหรับวันนี้ละ ได้แค่นั้นละ ที่ร่องกับร่องบ่ร่องกับแล้วแต่
อืม
บ่ร่องกับแล้วแต่ โอเคไหม
โอเคปู
ครับผม
โอเคไหมโอเคนะโอเคนะ
โอเคเนาะปูเนาะ
ครับ
พ่อบอกอีกว่า no no ไม่บอกอีกแล้วพอแล้วจบข่าว จบข่าวแค่นี้นะ ถือว่าโอเคแล้วนะถือว่าโอเคแล้ว
FC ได้หลายบ่ล่ะปูเอาลงตารางนี่
ต้องตารางหลายอยู่ดิต้องตารางหลายอยู่นะ
โอ้ครับผม
เขาตาสีได้นี่นะ
โอ้ยงามล่ะปูเอ้ย
เขาตาสีได้หลังนี่
อืม
ให้ลูกหลานอันได้ท่านเด้อ
ท่านได้ก่อนมือว่ามีบางที
ทันลูกจ้ะปู่
ไปเอามา เท่าถือเราว่าท่านถือผิดพอบอก เอาอีกแล้ว ของสุดท้ายไง ไปเอาใหม่แล้ว
จ้าปู
ยังไม่ได้ เห็นไหมพ่อบอกยังไม่ได้ ไปเอาใหม่
เสี่ยเอกได้ไปปู
บักยักษ์อีก โอเค
โอเค
โอเค ได้ ไอ้นั่นก็ก่อนไม่ได้ ถ้าไปตอนนี้ได้ ไอ้นั่งนางน้อย บอกท่านมือจับก่อน ไปเอาด่วน ไปเอาด่วนยังไงก็ไม่มีแต่ง ได้แต่ผู้ชื่อไรผู้ว่าชื่อว่าไรวะ
ปู FC
อันไหน
FC จ้าปู
FC ฝากมาเหรอ
จ้า
FC จะไม่ชอบไว้ก็
อ่อนปูจ้าอ่อนปูมื้อนี้จ้า
อ๋อ
ร่วมกัน
ร่วม ขอเพิ่มภาพบารมีปูที่ปากขาวของปูแต่ก็ต้องเดียวกันนั่นแหละได้น้ำกันนั่นแหละ โอเคไงพ่อก็บอกโอเคไง
จ้าปู
โอเคแล้วมันแถมด้วยไงจะทำยังไง
จ้าปู จ้า
โอเคนะลูกนะ
จ้า
เอาลงตารางค่ะ เอาขึ้นมาที แค่นั้น
จ้าปู
ไม่พูดเยอะเจ็บคอ
เจ็บคอครับปู
เจ็บคอของใครนะ
แตงโมจ้ะ
ของอีนางแตงโมลูกเตอมาเลยได้หรอวิ อ่ะอีนางแตงโมมาได้ ได้แล้วนะ ถือว่าโอเคค่ะ แต่ทำไม อีนางก่อน มันไม่ได้ ต้องไปซื้อใหม่แล้ว มันบ่ได้สิพ่อบ่แม่นมันได้หน่อยมันบ่ได้หลายไปซื้อมาใหม่ ไผอีกว่ะ
ยิ้มแล้วรวยปู
ไม่สายเบิ้งดึงเรารู้ป่ะ นางดึงทุกหางละ เสียงไหนเขาว่าว่าเอาจักเขา พอ ถามว่าพอที่ได้ ได้ใส่ตัวไปยังถือว่าได้ เอาไปพอบอก
ไม่เอาติปู
ไปเอาใหม่ ดังเลย ไปเอาใหม่
เจี๊ยบค่ะ
ของอีนางนกยักษ์เหรอ
แตกยาวๆปู
ขาดงาน ของอีนางนกยักษ์ถามว่ามีรางวัลไหมยังไม่มีเลย
รางวัลที่หนึ่งที่ปู
ไปเอาไม้ไปเอาไม้ไปเอาไม้ ไปเอาใหม่มาอีนางนกเปียก
เอาตารางนะบ่ปู
เอาตารางมามันว่าทำไร ข้างบนกา คือถือได้แต่ว่าได้ เอาข้างล่างก่อนแล้วอีนางนกเปียกแล้ว
ตารางก่อนนะปู
เอาตารางเอาตารางได้อยู่ได้ คันเอามาถือได้ว่าพอตารางเอาได้คันว่าเอาได้ว่าพอ no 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 ไม่ได้ ผู้ใดวะ เมื่อไป เมื่อไร
อ๋อย่างจ้าปูแม่ซับจ้าปู
ยังค่ะ
มาลูก
ลูกหลาจากสุรินทร์ค่ะปู่
จ้า
อีนางหว่ามาลูกมา
ลูกเอาตะขอมาขอบุญบารมีจากปู่เลยค่ะ
ดีแล้วลูกดีแล้ว
ขอเบิกบุญไปใช้ใน
เป็นหยังถือว่าได้มันถือได้ใช้งานมืออื้อมือขึ้นนี่แหละ
การทะนุบำรุง ค่ะค่ะค่ะ
เอาพ่อจะประทานพรให้
ค่ะสาธุสาธุค่ะพ่อค่ะ
ให้ได้แล้วลูกแล้วให้ไม่โฉไม่รักไม่โฉไม่หวานถามว่าอีนางหว่าได้เราได้ ชื่อถือเราได้
ค่ะค่ะ
ชื่อถือเราได้ลูกได้แล้วนะ
ลูกจะไปจัดเดี๋ยวนี้แหละที่อุดร
ได้แล้วนะลูกนะได้แล้วลูก
ค่ะค่ะ ลูกขอ
โอเคโอเค
ลูกขอตารางนั่นล่ะข้างล่าง
โอเคลูก ลูกตารางว่าไม่เต็ม
มาไม่เต็มค่ะพ่อ
เพราะว่า มันเป็นหยังจังว่าเต็มมันเดินกวาง ข้างล่างจากว่ามันเดินกว้าง ใครๆก็ไม่อยากจะนั่งข้างล่างใช่ไหม มันเดิน
ดาบ่ค่ะดาจ้าปู
อีนางรายังไม่ได้เลยไปจัดด่วนนะ น่าเห็นว่าพระกันอยากนั่งตารางหมาเห็นว่ากว้างกับกว้างไปยังจะไปแง่กันจะเทิงเข้า แง่ไปแง่มากระตกหลัง ตกทวนว่ามันตกหลังหงายหลังทวน เพราะว่ามันแง่กันไง ข้างล่างมันมีใครเอาแล้วแปลงเติบพ่อก็เลยจัดให้ไปเลย
จะมาหาเฮงกันอยู่หันปู
แปลงเติบ
แปดเอ็ดเต็ด
ต้องไปจัดด่วนนะเพราะว่าข้างล่างมันมีคนนั่งเนาะ เอาเต็มที่เลยนะอีนางก่อน
จ้าปู
ติ้งเปียกก็ข้างล่างแบบว่า
จ้าปู
ปูพ่องติ้งเลย
กล่องหลาย
ให้มันสะใจไปเลยแม่วะ
จ้า
เอาให้มันสะใจไปเลย ผู้ใดอีกว่า หัวหนังว่าถึงว่าท่านจะซื้อจังเลย
บักเสือเอกบ่ปู บักเสือเอกพระท่านได้ใช้หลักการ
ว่าวิจารณ์จ้างกับว่าบอก
เอาเสียเอง
อีพอ มันขี่โกงโมงแล้วบอกเสียเอง
โกงโมตลอดเด้อ
รอถามนะปู
ผมดัดสันดานใจเอกแล้วมึง
รอถามพอพระกัดตัวคือกัน
อืม
ร่องเบิ้งแบบกับพอเล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับปู่ตาเนาะ ใครจะหัวแหลมกว่ากันนะ ไอ้เอกมันหัวดีใช่ไหมแต่พ่อหัวแหลมนะ
เออหัวดี หัวดีปู
หัวได้มัดมือมัดเว้น
เมื่อนี้ยิ้มแล้วด้วยหัวดีกว่า
จังนั้นอีหนังกะรอกกัน ถามว่าถือได้ว่าพอถือได้พอว่า
จ้าปูของเสียเอก
เอามาบ่บ่เสียเปรียบบ่พอดอก อย่าจะเสียเปรียบหลาย แล้วหัวดีหลายสู่หัวแหลมบ่ได้ดอก บักเสียเองได้แล้ว มิแต่สิได้เติมบ่
อืม
พอว่าอยู่ข้างล่างว่าท่านไปเอาอยู่
ครับ
ขี้ข้านอยู่ว่ามีหมู่ย่านผีว่าท่าน วันนี้ถึงมีหมู่วันนี้หรอกว่าท่านคือได้ไปอยู่ข้างล่างโอ้ดีแล้ว ได้อยู่แล้วลูกแล้ว
ครับปู่
ได้อยู่แล้วลูกเรากับเราคือไงพอแล้ว
ครับบ่ลืมปู่
โอเคไหม
โอเคครับ
โอเคไหมโอเคไหม
แรกเมืองหนังแทนเนาะปู
โอเควันที่ 30
โอ้โอเคเลย
ปูโถย่าถอนจะดูหนัง
อืม
จะดูหนังเข้าใจไหม
จ้าปู